พระธรรมคัมภีร์ไตรปิฎกมีจริง ด้วยกฎแห่งสัจธรรมความเป็นจริงของธรรมชาติวิสัยที่ว่าทุกสรรพสิ่งในโลกมีเป็นคู่คู่ เพราะฉะนั้นไตรปิฎกเอกอัครมหาคัมภีร์ที่รวบรวมคำสอนสั่งของพระพุทธองค์ จึงมีทั้งคนศรัทธาเลื่อมใส และมีทั้งคนดูหมิ่นไม่เห็นความสำคัญ ที่ศรัทธาเนื่องจากเขาเชื่อมั่นว่า คัมภีร์ไตรปิฎกคือพระธรรมคำสอนของพระศาสดา ซึ่งดำรงคงอยู่มาตลอดเวลา 2,555 ปีและจะยั่งยืนคู่โลกคู่อนันตจักรวาล เพราะธรรมะของพระองค์คือตัวแทนของความสัตย์จริงคงทนต่อการพิสูจน์ ส่วนผู้ที่ไม่เลื่อมใส ก็เป็นสิทธิ์โดยชอบที่เขาจะหันหลังให้ เพราะกฎแห่งสัจธรรมก็บอกอยู่แล้วว่าที่ใดมีความเชื่อที่นั้นย่อมมีความไม่เชื่อควบคู่กันไป ความไม่เชื่อมิได้บั่นทอนหรือเพิ่มเติมความดีวิเศษให้แก่พระคัมภีร์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ยังมีเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจกันให้กระจ่างอยู่เรื่องหนึ่ง กล่าวคือ ยุคสมัยปัจจุบันเวลานี้ มีปราชญ์ผู้ทรงภูมิปัญญาสูงส่งระดับด็อกเตอร์หลายท่าน พากันกล่าวอ้างว่า พระธรรมคัมภีร์ไตรปิฎกเป็นเพียงวรรณกรรมทางปรัชญาของคนอินเดียโบราณนานกระโน้น คำว่าพุทธศาสนาเกิดขึ้นมาในโลกเพราะมนุษย์กลุ่มหนึ่งได้ลิขิตเขียนวรรณกรรมนี้ พุทธประวัติและหลักธรรมทั้งหลายเป็นแค่การเสกสรรปั้นแต่งของคนอินเดียโบราณกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเอง ประจวบเหมาะว่า ผู้ที่นับถือศาสนาพุทธสมัยปัจจุบัน เกือบไม่มีใครเลยที่รู้แน่ชัดว่า พระธรรมคำสอนที่เรียกว่าไตรปิฎกคืออะไร มีที่มาที่ไปอย่างไร เหตุไฉน จึงมีคำว่าพระไตรปิฎกขึ้นมาในโลก ฉะนั้นก่อนที่จะกล่าวถึงแก่นสารสาระในลำดับต่อไป เราท่านก็ควรทำความเข้าใจเกี่ยวกับพระไตรปิฎกให้กระจ่างเสียก่อน เพราะถ้าไม่กระทำความจริงเรื่องพระไตรปิฎกให้กระจ่างแจ้ง สิ่งที่เป็นแก่นสารสาระทั้งหมดก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของวรรณกรรมทางปรัชญา ตามที่มีด็อกเตอร์หลายท่านชี้นำ ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นการศึกษาแก่นแท้ของสัจธรรม ก็จะกลายเป็นตกหลุมพราง ของนิวรณ์ห้า คือเกิดความคลางแคลงสงสัย ดีไม่ดีอาจหมดศรัทธายุติการค้นคว้าต่อไปอย่างน่าเสียดายยิ่ง คำว่าพระไตรปิฎกนี้ ในภาษาบาลีเรียกว่าติปิฎกหรือเตปิฎก แยกออกเป็นคำๆจะพบว่าประกอบขึ้นด้วยคำสามคำคือพระไตรและปิฎก พระเป็นคำแสดงความเคารพยกย่องไตรแปลว่าสามติหรือเตก็แปลว่าสามเช่นเดียวกัน ปิฎกคำนี้แปลได้เป็นสองอย่างคือ 1. ตำราหรือคัมภีร์ก็ได้ 2. กระจาดหรือตะกร้าก็ได้ รวมแล้วไตรปิฎกแปลว่าคัมภีร์ทั้งสามคัมภีร์ ได้แก่ วินัยปิฎกสุตตันตปิฎกและอภิธรรมปิฎก อันที่จริงเจตจำนงที่จะร้อยเรียงพระธรรมวินัยให้เป็นระเบียบเป็นสัดเป็นส่วนมีมาตั้งแต่สมัยพระพุทธองค์ยังทรงพระชนแล้ว ด้วยพระธรรมคำสอนที่พระองค์ทรงแสดงในหลายที่หลายแห่งมากถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ สงฆ์สาวกต่างช่วยกัน ทรงจำเท่าที่จะจำได้ แต่ก็เกรงว่าถ้าสิ้นสมัยของสงฆ์สาวกที่ทรงจำเอาไว้พระธรรมคำสอนจักสูญหายทีละน้อยจนอันตรธานไปในที่สุด กอบกับเมื่อครั้งพุทธกาลมีเรื่องสิ้นชีพของอาจารย์ใหญ่ฝ่ายลัทธิสำคัญท่านหนึ่งในชมพูทวีปคือนิกรนดนาถบุตรเป็นเหตุให้สาวกในลัทธิเกิดแตกแยกกันขนาดใหญ่ พระจุนทะเถระผู้เป็นน้องชายของเอกอัครสาวกฝ่ายขวา ท่านพระสารีบุตรเกรงว่า เหตุน่าสลดสังเวชเช่นนั้นจะเกิดแก่พระพุทธศาสนา จึงเล่าความให้พุทธอนุชาท่านพระอานนท์ฟัง พระอานนท์เห็นควรว่า ต้องไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ด้วยกัน เมื่อกราบทูลแล้วพระศาสดาทรงตรัสด้วยข้อความเป็นอันมากโดยมีอยู่ข้อหนึ่งที่นับว่าสำคัญยิ่งเรียกว่าปาสาทิกสูตรมีใจความว่า ทรงแนะพระจุนทะเถระให้รวบรวมทำภาษิตของพระองค์นำไปจัดระเบียบเป็นหมวดหมู่ทั้งโดยอรรถะและพยัญชนะ เพื่อให้พรหมจรรย์ตั้งมั่นยั่งยืนสืบไป อย่างไรก็ตามหลังจากพระจุนทะเถระเข้าเฝ้าครั้งนั้นแล้วต่อมาสาวกของนิกรนดนาถบุตรแตกกันยิ่งขึ้น ท่านพระอานนท์จึงชวนไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์อีกคำรบหนึ่งเพื่อทูลขออุบายป้องกันพระศาสนา พระพุทธองค์ทรงแสดงโพธิปักขิยธรรมที่เกี่ยวกับมูลเหตุแห่งการทะเลาะวิวาท6ประการอธิกรณ์4ประการ วิธีระงับอธิกรณ์7ประการ ประการสุดท้ายทรงแสดงหลักธรรมสำหรับอยู่ร่วมกันด้วยความผาสุก6ประการเรียกว่าสาราณียธรรม คือทำเพื่อสงเคราะห์และมีเมตตาต่อกัน มีความประพฤติและความเห็นในทางดีงามร่วมกัน แต่ว่าความประสงค์ที่จะร้อยกรองพระธรรมคำสอนซึ่งริเริ่มโดยพระจุนทะเถระหาได้ดำเนินการจนแล้วเสร็จในระหว่างพุทธสมัย จวบกระทั่งพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแล้ว3 เดือน พระกัสสปะมหาเถระเจ้าได้ปรารภถึง คำพูดของภิกษุผู้บวชตอนแก่ชื่อภิกษุสุภัททะ ที่ห้ามมิให้หมู่สงฆ์เศร้าโศกเพราะ พระศาสดานิพพานแล้วเป็นการดีสำหรับตน เมื่อท่านยังอยู่ ท่านห้ามเราเนืองๆว่าทำอย่างนั้นไม่ดีทำอย่างนี้ดี เราเกรงท่านจึงต้องทำตาม บัดนี้เราจะทำอะไรก็ไม่ต้องคอยระวังอะไรอีกแล้ว ท่านพระมหากัสสปะเห็นว่า เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีอาจทำให้ศาสนาแตกแยกในภายภาคหน้าได้ จึงชักชวนสงฆ์สาวก500 องค์มาร่วมกันสังคายนาพระธรรมคำสอนเพื่อเป็นต้นบัญญัติคือแนวทางสำหรับภิกษุสงฆ์สืบทอดพระศาสนาต่อไป